สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาแชร์เทคนิคเคล็ดลับนะครับห้าเทคนิคด้วยกันนะครับ เพื่อจะทำให้คุณนะครับสามารถใช้งานตัว SAP ได้เร็วขึ้นเท่าตัวเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคแรกกันเลยนะครับอ่าอันนี้อันแรกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการเข้าดูข้อมูลแบบ Skip Initial Screen เนาะเช่น ผมเข้าไปที่ T-code M M B E นะครับ ปกติเวลาเราจะดูข้อมูลสต็อกเนาะเราก็ใช้ T-code นี้แล้วก็ใส่ Material ที่เราต้องการดูเข้าไป แล้วก็ Enter นะครับ แล้วก็ใส่ Plant หรือข้อมูลเข้าไปเนาะแล้วก็ Execute อ่าแล้วก็จะถึงเข้ามาหน้าด้านในนะครับนะถ้าใส่ Material ลองเบอร์อื่นสิอ่าห้าสองเนาะกด Execute นะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ คราวนี้ถ้าปกติสมมุติว่าเราไปใช้งาน T-code อื่น เช่น slash n mm หกสิบเนาะอ่ะตัวนี้นะครับ แล้วผมต้องการดูข้อมูล ผมใช้งาน transaction code นี้อยู่เนาะนะครับ ผม enter ที่ T code enter ที่ field material ว่าเป็น ที จี ห้าหนึ่ง ไว้นะครับ คราวนี้ผมอยากดูสต็อกนะ ดูสต็อกแบบเร็วๆเลย ผมสามารถใช้ slash n อ่า slash n ตามด้วย star นะ star นะครับ แล้วก็ตามด้วย T code นั้นๆ ระบบก็จะทำการ skip หน้าแรกให้นะครับ slash n mm be อ่า แล้วก็ enter นะครับ แบบนี้ อ่า สังเกตว่าระบบเนี่ยจะ skip หน้าแรกโดยการเอาค่า material ที่เราใช้งานอยู่ในหน้าจอเมื่อกี้นี้นะครับ เอา skip แล้วก็ทำการ skip หน้าแรกแล้วก็เข้ามาที่หน้าข้างใน โดยเอา material ที่เรากำลังใช้งานอยู่เมื่อกี้เข้ามาแสดงก็ดึงข้อมูลมาโชว์ให้เราเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองดูใหม่นะ ผมกลับไปที่ T code อ่า M M หกสิบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น ที จี ห้าสิบสอง กด enter เนาะ สมมุติใช้งาน transaction code นี้อยู่นะครับ ผมอยากดูสต็อก ผมก็ไปที่ slash n star mmbe นะครับ enter อ่า ระบบจะเอาข้อมูลดึงข้อมูลสต็อกของ material ตัวนี้มาโชว์ให้เลย โดยที่ skip หน้าแรกไปนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเทคนิคแรกนะครับ อ่าโอเค ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคที่สองกันเลยนะครับ คือเป็นเทคนิคการใช้เทคนิคเวลาที่เราต้องการ Copy ข้อมูลเนาะ สมมุติเราไปที่ เอ็ม เอ็ม หกสิบ แล้วกันนะครับ ผมไปที่ Fill Material Master เนาะอ่า ผมเอา Material ที่เป็น ที จี นี่แหละทั้งหมดนะครับ แล้วผมอยากจะ Copy เฉพาะ Material ตรงนี้นะ แต่ว่าเวลาเราคลิกเนี่ย เรา Copy ที่ตรงเนี้ยที่เป็นแนวคอลัมน์ไม่ได้เนาะ Copy ข้อมูลบางส่วนไม่ได้ เทคนิคก็คือให้เราทำการคลิก Ctrl Y ครับ อ่า สังเกต Ctrl Y มาแล้ว เราสามารถเลือกชุดข้อมูลที่เราต้องการเนาะ แล้วกด Copy ได้ แล้วกด Ctrl C อ่า คือถ้าเราคลิกที่หัวนี่มันจะก็เป็นการซอสเนาะ เราไม่สามารถ Copy บางส่วนได้นะครับ เทคนิคคือเราให้กดให้เรากด Ctrl Y นะครับ แล้วก็ Copy ลากเลยนะ ตรงนี้แล้วกด Ctrl C นะครับ เราก็เอาสามารถเอาข้อมูลเมื่อกี้มาใช้ได้แล้วนะครับ เราเราก็เอามาเพจตรงนี้ได้เลย Upload from Clipboard อ่า ก็จะได้ข้อมูลจำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวที่เราก๊อปมานะครับ นี่เป็นเทคนิคที่สองเนาะนะครับ อ่า ไม่เซฟ ขออนุญาตไม่เซฟนะ คราวนี้ถัดไปเดี๋ยวมาดูอีกอันหนึ่ง ผมเข้าไปที่ T-code รายงานแล้วกัน เอ็ม อี สอง เอ็น นะครับ ปกติเวลาเราใส่ข้อมูลวันที่เนาะ วันที่ อ่า ตรงนี้ เราจะต้องมานั่งใส่ ศูนย์ หนึ่ง จุด ศูนย์ หนึ่ง จุด สอง ศูนย์ สอง ห้า เนาะ ถึงวันที่ที่เราต้องการ เช่น สิบ จุด ศูนย์ หนึ่ง จุด สอง ศูนย์ สอง ห้า เนาะ คราวนี้ผมให้วิธีง่ายๆก็คือ ถ้าเราต้องการดูข้อมูลตั้งแต่วันที่หนึ่ง เราใส่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง ห้า ถึง สิบห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง ห้า Enter ระบบจะทำการปรับ format ให้เองนะครับ เราไม่ต้องใส่จุดเลยเนาะ อันนี้ก็คือจะทำให้เราสามารถช่วยลดเวลาในการใส่ข้อมูลได้นะครับ แล้วก็กรณีที่เราต้องการดูข้อมูลแค่วันเดียวเนาะ เราไม่จำเป็นต้องใส่เป็นช่วงอย่างนี้ก็ได้นะครับ เนาะ ไม่จำเป็นต้องใส่เป็นช่วงนี้เลย เราใส่แค่ตรงนี้นะครับ ใส่แค่ field เดียวก็จะได้ค่าเท่ากันนะครับ อันนี้เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ เทคนิคที่สามเนาะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคถัดไปเลยนะครับ เทคนิคที่สี่ M E อ่ะ ยี่สิบสาม N นะครับ สมมุติเราอยากจะ Copy ข้อมูลเนาะ เช่น Copy ข้อมูลนะครับ field นี้เราอาจจะต้องมานั่งกดคลิก Ctrl A นะครับ ถ้าเราอยากแบบทำไวๆเลยก็คือให้เราใช้ Ctrl คลิก Ctrl ค้างไว้และคลิก เราก็จะสามารถ Copy ข้อมูลได้เลยครับ เนาะ ไม่ต้องเสียเวลาลากถ้าข้อมูลยาวนะครับ เป็นไง ง่ายไหมเนาะ Ctrl คลิกนะครับ Ctrl คลิกเนาะ ต้องเป็น field ประมาณอย่างนี้นะ ที่เป็นแยก field อย่างนี้เนาะ Ctrl คลิก อ่า Copy Material Group เหมือนกัน เนี่ย ต้องมาลากยาวไหม ไม่ต้องครับ Ctrl คลิก Copy ได้เลยนะครับ เราสามารถเอาไปเพจตรงไหนก็ได้นะครับ อ่า เราก็จะได้ข้อมูลที่เราต้องการนะครับ เทคนิคนี้ก็คือการใช้คำสั่ง Control แล้วก็คลิกใน field ที่เราต้องการนะครับ อ่า เป็นไงกันบ้างครับ ตัวนี้ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ เทคนิคการใช้งานให้เร็วขึ้นเนาะ ก็คือสมมุติแผนกไหนเนี่ย เช่นแผนกจัดซื้อ เวลาเขาใช้งานเนี่ย เขาจะใช้งาน พี โอ บ่อยเนาะ เขาสามารถที่จะไปที่เมนู Extra Set Start Transaction เราไปทำให้เขาได้นะครับ เราใส่ Transaction ที่เขาใช้บ่อยๆนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกเข้าไปตรงนี้นะครับ และให้เราทำการปิดเนาะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ ใส่ตัวเนาะ อ่ะ user password นะครับ ใส่ user แล้วก็ password แล้วกด enter คราวนี้ระบบจะเข้าไปที่ transaction นั้นให้อัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องมาเสียเวลาที่มาคลิกหรือเข้าที่โค้ดอีกรอบหนึ่ง สำหรับใครที่ใช้งานบ่อยก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ เป็นไงครับ ชอบไหมครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ